ธาตุขันธ์นี่ก็ยิ่งต้องทนอยู่กับมันนี่แหละทุกขเวทนาทั้งหลายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายกิเลสทั้งหลายที่เบียดเบียนอยู่เนี่ยนะ นะ มันอยู่กับมันยังไงล่ะ อยู่อย่างรู้เท่าทันแค่นั้นเองไม่ใช่แค่ทนอย่างเดียวนะ พอทนบ่อยๆเข้าเจอบ่อยเข้ามันชินเนี่ยชาชิน ชินจนชินจนชา นะไม่รู้เหนือรู้ใต้แล้ว ไม่รู้ร้อนรู้หนาวจะเป็นอย่างนั้น ชินกับมันชินกับกิเลสทั้งหลายชินกับอกุศลทั้งหลายที่ครอบงำ จิตใจเราเนี่ยนะมันชิน นะ แต่ถ้ารู้ทันบ่อยๆเข้านะ นะหนักๆเข้ามันก็จะไม่ต้องทนแล้วทีนี้ รู้แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะ ไม่มีต้อง ทนในส่วนมากเรามักจะนึกถึงว่ามันต้องฝืนอกฝืนใจที่จะอดทนต่อมัน นะอดในสิ่งที่อยากได้นะทนในสิ่งที่ไม่อยากได้นะ สิ่งที่เราเจออยู่ทุกวันเนี่ยเป็นอย่างนั้น นะ มันก็ต้องฝึกตัวเอง ฝึกจนกระทั่งไม่ต้องมีอะไรต้องทนเลย เห็นแค่เรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่ง ธรรมชาติอย่างหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรเงี้ย นะถ้ารู้สึกงี้ได้ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็แปลว่าไม่มีเรื่องที่จะต้องไปทนอะไรแล้ว นะก็วางใจกับมันได้แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ถ้ารู้สึกว่าเออเรานี่มันทำไมทุกข์เหลือเกินทำไมมันโชคร้ายเหลือเกินอะไรนี่ แต่ว่าจะโยมยังมานั่งสวดมนต์กับอาตมาได้อยู่นี่นะ ยังมาฝึกเจริญภาวนาอะไรกันได้อยู่นี่โอ้ย ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ที่เขาหนักกว่านี้ก็เยอะนะ นอนติดเตียงอยู่ ไม่มีจะกินอย่างนี้นะ ไปคุยอาหารจาก ถังขยะอย่างนี้นะ หาของกินอย่างนี้นะ นะถังขยะก็ยังต้องยังมีเจ้าของเลย ถังใครถังมันนะ นะขอทานก็มีล็อกใครล็อกมัน เห็นมีข่าวพระไปยืนรอ รับอาหารบิณฑบาตอยู่ในตลาดแล้วไม่ยอมเคลื่อนที่ไปเคลื่อนไหวไปไหนก็นั่นก็ล็อกใครล็อกมันนะ ให้มาแย่งที่กู เดี๋ยวก็มีเรื่องทะเลาะนะ สารพัดนะเรื่องที่จะต้อง อยู่กับโลก อย่างเข้าใจโลกนี่นะ นะถ้าไม่เข้าใจโอ้ยทุกข์ตาย ก็เป็นอย่างนี้แหละนะ นะเขาดูพระเอาพระก็มีทั้งดีทั้งชั่ว เขาดูโยมก็โยมก็มีทั้งดีทั้งชั่วนี่เรื่องปกติ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะ นะ เป็นเหมือนกันหมดนะประเทศไหนก็เหมือนกัน นะ ต่อให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยเราดูสินะหมาเห็นหน้ากันก็ แง่งแง่งใส่กันแล้วเนี่ยจะกัดกันแล้วนะ นะถิ่นใครถิ่นมัน เขตแดนของใครของมันอย่างเงี้ย มดยังยกพวกกัดกันนะ แมลงทั้งหลายก็ทำร้ายกัน โลกมันเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา นะมันจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะสัญชาตญาณของสัตว์โลกมันเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ อยู่ด้วยความเข้าใจโลก โลกเป็นอย่างนี้นะ นี่บางทีก็ เหมือนกับว่าเอ๊ะเมื่อทำไมจะต้องมาทนด้วยเช่นมานั่งสมาธินี่ มาทนให้มันปวดให้มันเมื่อยทำไม มันมาช้าๆดีกว่าอย่างเงี้ยนะ <laughs> จะได้ไม่ต้องทน แต่จริงแล้วกำลังทำร้ายตัวเองนะเบียดเบียนตัวเอง นะบ่งบอกถึงสภาพจิตที่อ่อนแอของตัวเองเนี่ยที่ต้องวิ่งหนี อะไรที่ไม่ชอบอยู่ตลอดเวลาเนี่ย วิ่งหนีปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย นะ กี่ภพกี่ชาติก็ได้แค่นี้นะเราจะเห็นพอเจออะไรลำบากหน่อยหนีอีกแล้ว ปวดขาหน่อยขยับอีกแล้วอย่างนั้นนะก็จะเป็นอย่างนั้นก็เลยไม่ได้อะไรทีนี้ ก็ต้องมานั่งไปทนไป กูมาทำไมวะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ <laughs> มาผิดวัดหรือเปล่า <laughs> ก็รู้สึกอย่างนั้น นะ มัน พระเจ้าสอนให้เราไม่หนีนะสอนให้เรากล้าเผชิญหน้ากับความจริงเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยนะมันเป็นของจริงทั้งนั้นแหละไม่ใช่ของเก๊ นะมันจริงอยู่ตลอดเวลาแต่ทั้งน่า ชอบใจไม่น่าชอบใจ ก็แล้วแต่เป็นของจริงที่กำลังปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเราอยู่ตอนนี้แหละ นะมันอย่าไปวิ่งหนีพอสังเกตดูมันอยู่อย่างนี้แหละ นะทำความเข้าใจกับมันนะโลกเป็นอยู่อย่างนี้นะ นะ นี่พอเราฝึก อย่างเงี้ยดูมันอยู่อย่างเงี้ยบ่อยๆ ใจจะเริ่มยอมรับความเป็นจริง โลกเป็นอย่างนี้ภพชาติเป็นอย่างนี้แหละ นะจะมีสำนวนหนึ่งนะที่ผู้เจ้ามักจะใช้อย่างคือเป็นภัยของวัฏฏะสงสาร อย่างนี้เป็นต้น จะโทษอะไรเราก็โทษวัฏฏะสงสารเวลาประสบข้อกรรมอะไรขึ้นมาก็ตามนะ เวลาคนมันเบียดเบียนฆ่าฟันทำร้ายกันเนี่ย นะโทษใครก็โทษมันเป็นภัยของวัฏฏะสงสารนะ นะเป็นภัยยังไงอย่างเช่นกรณีของ พระเจ้าวิทูธภะเนี่ยนะ หนังสือที่ทำเล่มใหม่นะนิทานธรรมบทเล่มที่สามนะตอนนี้ก็อยู่ในโรงพิมพ์แล้ว นะพิมพ์เสร็จแล้วหรือยังก็ไม่รู้ถ้าเสร็จก็คงจะมาส่งอ่ะนะ ยกทัพไป ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เจ้าสักยะทั้งหลายสักยะวงศ์นะวงของพระเจ้านะของเจ้าชายสิทธัตถะนะ นะ พอฆ่าเขาตาย ต้องเรียกว่าเกือบหมดเกือบสูญพันธุ์นะ บางคนก็หลบรอดไปได้ด้วยอุบายต่างๆเนี่ยนะ นะตัวเองยกทัพกลับมาก็ยังถูกน้ำในแม่น้ำซัดหายไปในคลื่นน้ำตายกันยกหมดกองทัพอย่างเงี้ยนะ เนี่ยตอนนี้จะโทษใครอ่ะ นะก็เป็นก็เป็นภัยของวัฏฏะสงสารนะแค่นั้นเอง อ๋อไอ้ที่ไปฆ่าเขาก็เพราะว่า เจ้าสักยะเหล่านั้นเคย ทำกรรมชั่วมาก่อนวิบากกรรมเลยส่งผล นะ เคยเอา ยาเมาเนี่ยนะไปหว่านลงไปในน้ำ นะ ทำให้ปลาในแม่น้ำตายเพื่อจะจับปลามาทำเป็นมาขายมาทำเป็นอาหารอะไรเงี้ยนะ นะ พอถึงคิวตัวเองมั่งก็ต้องเจอ ผลแห่งกรรมนั้นที่ตามส่งผล นะ นี่เป็นภัยในวัฏฏะสงสารนะ นะยังไงเราก็หนีไม่พ้นในเรื่องพวกนี้นะวิบากกรรมอะไรไม่รู้แต่ที่จะต้องเจอกันอยู่ ทุกเมื่อเชื่อวันมันจะส่งผลเมื่อไรก็ไม่รู้นะ นะ กรรมดีมั่งกรรมชั่วมั่งตามส่งผลอยู่นั่นแหละมันจะไปคิดว่า นะ เราจะหนีพ้นนะตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ นะบอกว่ามันต้องอดทนนะอะไรที่ เป็นเป็นผลแห่งกรรมดีส่งผลก็อย่าไปหลงไหลได้ปลื้มมากนักนะ นะ พอเวลาเจอ อกุศลวิบากส่งผลนะมันจะได้ไม่เสียใจมากนะ มันจะค่อยยอมรับได้มากขึ้นนะอ๋อเดี๋ยวก็สุขมาเดี๋ยวก็ทุกข์มานะตัวสุขเวทนาทุกขเวทนาเหล่านี้แหละนะเป็นตัวผล ผลแห่งกรรม นะเป็นตัวผลโดยปรมัตถสัจจะนะ นะส่วนในผลโดยสมมุติก็ว่าไปจะมีเรื่องราวโน่นนี่นั่นเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะ นะเอ๊ะทำไมเจอบางเรื่องแล้วมันไม่มีความสุขเจอบางเหตุการณ์แล้ว มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลยนะทำไมเจอบางเรื่องแล้วมันมีความสุขดีอะไร นะดูสิบางคนตอนช่วงหลังๆวันนี้เวลา สอบอารมณ์โยมเนี่ยโยมก็มักจะสารภาพว่า ตอนนี้ไปดูข่าวเจอข่าวเขมรก็ โอ้ยมันโกรธมันหงุดหงิดนั่นอะไรเงี้ยนะ อันนี้เขาเรียกว่าไปแส่เท้าหาเสี้ยน <laughs> นะ แส่เท้าหาเสี้ยนคือพอไปเสพบ่อยๆเข้านะ อัลกอริทึมมันก็ยกข่าวพวกนี้มาให้เอาอ่านอยู่บ่อยๆเสพไปก็หงุดหงิดไปบางทีเขมรก็เงียบแล้วช่วงนี้นะการเมืองมาแรงกว่าเห็นไหมข่าว นะช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยโอ้ยเขมรมาแรงมากก็ช่วงเดือนนี้ การเมืองมาแรงทักษิณติดคุกนี่นะเอาละ ก่อนหน้านี้ก็ข่าวพระด่าพระก็ลืมๆนะแล้วมาข่าวเขมรแล้วมาการเมือง นะ ต่อไปจะข่าวอะไรก็ไม่รู้แต่นี้พอไปเสพมากๆเข้าโอ้ยจิตขุ่นมัวเนี่ยนะขุ่นมัวเศร้าหมองหงุดหงิดรำคาญ ในขณะที่หลายคนที่ก็อยู่ในโลกนี้เขาก็เขาเห็นแล้วเขาก็เฉยๆไม่ได้อินอะไรกับมันนักหนา นะ เพราะมันเขาอยู่อย่างเข้าใจโลกอะโลกก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่มาอีกแล้วนะต้องด่าต้องว่าต้องตำหนิติติงอะไรกันไปตามเรื่อง นะ นี่เป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้นะ ในการที่เราได้เฝ้าฝึกใจตัวเองอยู่บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เรายอมรับได้ง่ายอ๋อมันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละ นะจะมีอะไรยิ่งกว่านี้เราแม้กระทั่งพอเจ็บป่วยขึ้นมาก็อ๋อมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะก็มันไม่เที่ยงนี่ก็รู้อยู่แล้วมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะ เรายอมรับได้ง่ายทีเนี้ย วันหนึ่งจะต้องพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก วันหนึ่งอาจจะต้องถูกโกงขึ้นมาเนี่ยก็จะยอมรับได้ง่ายๆอ๋อก็ธรรมดาอย่างนี้แหละเราก็ไม่รู้หรอกกรรมจะส่งผลกับเราเมื่อไหร่ นะ ดูที่พวกถูกโกงๆเนี่ยไม่ใช่คนยากไร้ไร้การศึกษาที่ไหนมีความรู้นั่นแหละที่โดนกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะ นะ ถ้ามันยอมรับได้ก็ไม่ทุกข์แค่นั้นเองถ้ายอมรับไม่ได้เป็นยังไงก็ทุกข์ ถูกโกงแล้วก็ยังต้องมานั่งทุกข์ โทษตัวเองโทษ คนโน้นโทษคนนี้ไปตามเรื่องใช่ไหม นะถูกวันหนึ่งแฟนทิ้งทุกข์อย่างนั้นแหละโทษตัวเอง ก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดยอมรับได้เป็นไงคิดอยู่แล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ อะไรหนาเขาก็ไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ใช่ของเขา คิดเอาเองทั้งนั้นแหละ ขนาดตัวร่างกายของเรามันยังไม่ใช่ของเราเลยนะบังคับอะไรมันก็ไม่ได้สักอย่าง มันอยากจะเป็นมะเร็งมันก็เป็น อยากจะเป็นอะไรมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะ แข้งขาดูสิมันไปตามอำนาจของเราซะที่ไหนแล้วเนี่ย นะปวดนะ เมื่อยนะ ชาตรงนู้นตรงนี้บังคับมันได้ที่ไหนมันอยากจะเป็นอะไรมันก็เป็นไปตามเรื่องของมัน นะเพราะฉะนั้นก็วางใจให้มันถูก ยอมรับมันซะแค่นั้นแหละอะไรเกิดขึ้นยอมรับมันซะอ๋อธรรมดาอย่างนี้นี่เอง นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน